สินค้าและบริการในชีวิตประจำวัน สินค้านะคะ คือสิ่งที่ใช้เงินหรือสิ่งของในการแลกเปลี่ยน แล้วเราจะได้สิ่งของเป็นการตอบแทนค่ะ สินค้านะคะ ลองยกตัวอย่างดูนะ ขนม เวลาเราไปซื้อขนมนะคะ เราก็ต้องใช้เงินแลกออกมา เราถึงจะได้มา เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสินค้าค่ะ อุปกรณ์การเรียน ไม่ว่าจะเป็นดินสอ เป็นกรรไกร เป็นแม็ก เป็นหนังสือ เป็นสมุด เป็นปากกา เป็นยางลบ ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าทั้งสิ้นนะคะ เราต้องใช้เงินในการซื้อมาค่ะ ต่อมาคือข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊ส ทีวี ตู้เย็น พัดลม ไมโครเวฟ เครื่องซักผ้า เครื่องกรองน้ำ ล้วนแล้วเป็นสินค้าทั้งหมดค่ะ ยา ผ้า เสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่มต่างๆ ก็เป็นสินค้านะคะ สินค้าคือสิ่งที่เราใช้เงินซื้อแล้วสามารถเอากลับมาใช้ เอากลับมากินได้ เอากลับบ้านได้ก็เรียกว่าเป็นสินค้าค่ะ การบริการนะคะ คือสิ่งที่ใช้เงินแลกเปลี่ยน เราจะได้รับความพอใจเป็นผลตอบแทนค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ไปร้านทำผม เราให้ช่างทำผมตัดผมให้ แน่นอนว่าเราคงจะเอาพนักงานหรือช่างตัดผมกลับบ้านด้วยไม่ได้แน่ๆเลย เพราะฉะนั้นการตัดผมจึงเป็นการบริการค่ะ คนขับรถนะคะ รถบัส เราบริการขนส่ง เวลาจะเดินทางไปที่ไหนไกลๆ เราก็ต้องขึ้นรถบัสไป เราเอารถบัสกลับบ้านไม่ได้ เราเอาคนขับกลับบ้านไม่ได้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเรียกว่าเป็นการบริการค่ะ คุณหมอ พูดถึงอาชีพของหมอนะคะ เวลาเราป่วยเราไม่สบายเนี่ยเราก็ต้องให้คุณหมอดูแล ให้คุณหมอรักษาไข้ให้ เราก็ไม่สามารถเอาคุณหมอกลับบ้านได้ เพราะฉะนั้นการที่เราไปตรวจโรคเนี่ยก็เป็นการบริการนะคะ คอนเสิร์ต หลายคนนะคะมีความฝันว่าอยากจะเก็บตังค์ไปดูคอนเสิร์ตวงที่ตัวเองชอบ เราไม่สามารถนำศิลปินกลับบ้านได้ เราไปดูได้อย่างเดียวได้ความสนุกสนาน เพราะฉะนั้นนักร้องก็มีอาชีพบริการนะคะ มอบความสุขให้กับผู้ที่จ่ายเงินซื้อตั๋วไปดูค่ะ ดูหนัง เราก็ต้องไปดูหนังในโรงอย่างนี้นะ ต้องเสียตังค์ซื้อใช่ไหมคะ มันคือการที่เราซื้อตั๋วเพื่อไปดูหนังในโรง เราก็เอาหนังในโรงกลับบ้านไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเรียกว่าเป็นการบริการค่ะ ต่อมานะคะ แนวทางในการซื้อสินค้าและบริการให้จำอยู่หลักๆ 3 ข้อค่ะ ข้อ 1 นะคะ ซื้อสิ่งของที่จำเป็น อะไรที่จำเป็นให้เราซื้อก่อนนะคะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องซื้อนะคะ ซื้อสิ่งของที่มีประโยชน์ เราควรซื้อสิ่งของที่เราเอามาใช้ประโยชน์ได้ หรือใช้บริการในสิ่งที่ทำให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าจะทางกายทางใจนะคะ แล้วก็ซื้อสิ่งที่เหมาะสมกับความต้องการ อย่างเช่นเราอยากจะซื้อยาเพราะว่าเราป่วย แต่ถ้าเราไปซื้อขนมมาก็ไม่สามารถรักษาโรคได้อย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายนะคะ แบบทดสอบ มาดูแบบทดสอบค่ะ นักเรียนดูนะคะ ช่อง อันนี้น่าจะเป็นเสือมั้ง ช่องเสือเป็นช่องสินค้า ส่วนช่องไก่เป็นช่องบริการ ให้นักเรียนนำรูปที่วางไว้ตรงกลางเนี่ยนะคะ เอาไปใส่ให้ถูก ดูรูปแรกก่อน เป็นหมอฟัน หมอฟันเนี่ยเป็นสินค้าหรือบริการเอ่ย เป็นการบริการนะคะ เพราะว่าเราเอาคุณหมอกลับบ้านไม่ได้ เราก็ให้คุณหมอถอนฟันให้ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเรียกว่าเป็นการบริการนะคะ ต่อมาขนม ขนมเนี่ยถ้าเราใช้เงินซื้อ เราสามารถนำขนมกลับมากินที่บ้านได้ เพราะฉะนั้นขนมจึงเป็นสินค้า มาดูคุณตำรวจจับโจร ตำรวจจับโจรนะคะ เป็นสินค้าหรือบริการ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เป็นการบริการค่ะ คุณตำรวจนะคะ บริการประชาชนโดยการจับผู้ร้าย เราไม่สามารถนำคุณตำรวจหรือนำโจรกลับบ้านได้นะคะ คุณตำรวจมีหน้าที่บริการประชาชนค่ะ ต่อมายา เวลาเราไปซื้อยาเนี่ย เราได้ยากลับบ้านไหม เราได้เอายากลับบ้านนะ แสดงว่า ยาก็เป็นสินค้าค่ะ ดูรูปแรกก่อนนะคะ คนกำลังซื้อเสื้อ เสื้อเป็นสินค้าหรือบริการ เสื้อนี่เราเอากลับบ้านได้ไหมคะ เอากลับบ้านได้นะ เพราะฉะนั้นเสื้อจึงเป็นสินค้า รูปต่อมาคือ เราไปดูคนเตะบอล หลายๆคนเนี่ยเก็บเงินเพื่อจะไปดูเตะบอลในลีกสำคัญสำคัญ การที่เราเก็บเงินไปซื้อตั๋วเพื่อไปดูบอลเนี่ย เป็นการ บริการหรือว่าเป็นสินค้า ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก เป็นการบริการนะคะ เพราะว่าเราเอานักบอลกลับบ้านไม่ได้ เราไปนั่งดูเพื่อความสบายใจความพอใจ สนุกสนานแล้วก็กลับบ้าน ต่อมาคุณครู คุณครู คุณครู เวลาสอนเด็กเนี่ย เรียกว่าสินค้าหรือบริการ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เป็นการบริการนะคะ คุณครูบริการประชาชน โดยการให้ความรู้ นักเรียนไม่สามารถนำคุณครูกลับบ้านได้นะคะ ข้อสุดท้าย นี่คนกำลังซื้ออาหาร อาหารที่ถูกซื้อไป เป็นสินค้าหรือบริการ ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เป็นสินค้านะคะ อาหารเราซื้อกลับไปทานที่บ้านได้ เป็นสินค้าค่ะ นักเรียนในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมีสินค้าและบริการอยู่เยอะแยะมากมายไปหมดเลยอะยังไงก็อย่าลืมดูด้วยว่าปกติแล้วเราใช้สินค้าและบริการอะไรบ้าง แล้วเราควรใช้แบบไหน วันนี้ขอจบเรื่องสินค้าและบริการในชีวิตประจำวันเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ